ขอแสดงความยินดีกับสี่พระเอกอดีต
ค่ะ
พระเอกหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้ว เอฟ ซี ทุกคนก็ตาสว่างได้แล้ว เพราะว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์กันหลาย เพราะว่า
เออ
สำหรับพระเอกเนาะสาวเนย อ่าหลายๆคนที่ไม่ได้ไปต่อกับวงสาวน้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วแฟนคลับก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นคิดว่าเป็นคอนเทนต์ไง
อ๋อคิดว่าบอสโจยมนินทร์สร้างคอนเทนต์
ใช่ ใช่
และสุดท้ายก็จะเอาทุกคนไปอยู่วงสอง
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
อ๋อค่ะ
ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า อ่าบอสโจน่ะเป็นหมอลำโซเชียลก็จะทำเอากระแสหรือเปล่า
อ๋อ
อ่าแต่มันโมเมนแนวนั้นค่ะพี่น้องมันผิดคาดค่ะพี่น้องความจริงก็คือความจริงความจริงก็คือศิลปินเขาไม่ได้ไปต่อกับสาวน้อย แล้วทีนี้บอสโจก็เห็น อ่าสี่คนนี่ไปขึ้นอยู่สังกัด อยู่สังกัดใหม่
ไปอยู่สังกัดใหม่แต่ละคนแต่ละคนก็มีสังกัดแล้วตอนนี้ใช่ไหม
ก็ ใช่ แมน
ค่ะ
ก็ได้ออกมาแสดงความยินดี แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกๆเพิ่นคือเก่าอ่าเดี๋ยวเราไปไล่ตั้งแต่ระน้อยเนาะพี่น้องเนาะระน้อยก็ได้โพสต์มื้อวานนี่ระน้อยก็ไปอยู่ซานเล้าบันเทิงศิลป์ซานเหล่าบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้องซื่อนี่ให้ฮักแพงกันเด้อพี่น้องเฮาระน้อยกาฬสินธุ์ก็เป็นอ่า
ค่ะ คนที่อยู่ในวงตั้งนานแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปอยู่ซานเล้า
ซานเหล้า แมนแมนแล้วก็ไปอยู่ซ่านเรา
ค่ะ ก็มี
บอโจ บอโจก็ได้แชร์โพสต์ให้กำลังใจลูกๆหลายคนอยู่ค่ะพี่น้องอ่าเดี๋ยวเราจะอ่านโพสต์ขออนุญาตอ่านโพสต์บอสโจนะคะบอสโจก็ออกมายินดีด้วยนะคะนี่ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ยินดีกับเด็กๆดีใจกับเด็กๆลูกเต่าหลายๆคนที่ได้มีสังกัดชัดเจนมีงานทำไปไสอยู่ไสกะลองล่ำคือเก่าทำงานคือเก่าขอให้เอาขอด้อยของตัวเองนำไปปรับปรุงและก็พัฒนาต่อยอดตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองเพื่อศิลปศาสตร์วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว พ่อส่งกำลังใจให้ทุกคนเฮงๆปังๆเด้อลูกฝากพี่น้องติดตามกันได้คือเก่าเด้อส่งพลังบวกให้กันดีที่สุดนี่
ค่ะ
ก็ได้แชร์โพสต์ของระน้อยเนาะที่ระน้อยได้ได้โพสต์ว่าระน้อยได้ไปอยู่ซ่านเล่าอ่ะนี่ค่ะ บอโจกะ นี่ออกมาแชร์โพสต์ของละน้อยกำลังใจเด้ออาละน้อยให้โชคให้หมานปังปังแฟนนิยมชมชอบอ่ะแฟนคลับกะ
ค่ะ
มาคอมเมนต์หลายสาวเนยเออก็คือขอให้ปังปัง
ก็แสดงความยินดีแหละลูกลูกชายลูกสาวมีสังกัดใหม่
ใช่ อ่า ใช่แล้วก็พระเอกพระเอกเอกอภิวัตรอ่ะกลับไปอยู่น้ำกันกลับไปอยู่
เอกอภิวัตร ค่ะ
อ่ากับลาหน่อยไปสั้นเหล่าคือกันค่ะพี่น้องโชคหมานเด้อลูกเฮงเฮงปังปังเด้อบอจูบาออกแช่โพดของอ่าเอกอภิวัตรขอฝากพี่น้องไว้ในนามเอกอภิวัตรซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์ครับอ่าและคนต่อมาค่ะพี่น้องคนต่อมาบอสโจก็ได้แชร์ออกมา
ค่ะ
ก็ก็คือคือยินดีเนาะ
ยินดีกับทุกคนที่มีสังกัดเพราะว่าวันนี้ก็เห็นว่ามีอีกสองคนที่ไปขึ้นสังกัดใหม่
ยินดีดีใจ ใช่ ใช่ อ่ะมือนี้เพิ่นก็ได้แชร์ของอ่าพระเอกต้นน้ำต้นน้ำอ่าบอสโจก็ได้แชร์สู้ๆเด้อลูก
ค่ะ
ขอให้แฟนๆนิยมชมชอบเฮงๆปังๆ ต้นน้ำก็ได้โพสต์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เข้าไปกราบและฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ขอบคุณโอกาสและคำแนะนำดีๆ จากพ่อเอ๊ะครับ ขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆท่าน พี่ยุทธพี่นิว พ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักทุกคนครับที่ support และสนับสนุน คงเป็นบรรยากาศเล็กๆ ในหลังเวทีไม่ได้เข้าไปหาพ่อที่บ้านเนื่องจากเวลาไม่ตรงกันหลังจากนี้คือการพัฒนาพัฒนาและอดทนมากกว่าเดิม เริ่มต้นอายุ ยี่สิบ ปีด้วยอะไรที่ใหม่ การเริ่มต้นใหม่อาจจะยาก แต่ถ้าพยายามความสำเร็จคงจะอยู่ไม่ไกล ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีครับ ขอบคุณความฮักแพงครับ นี่ก็ไปอยู่กับพ่อเอก
อยู่กับระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องโอ้วงระดับแบบสุดยอด
ใช่ ต้นต้นอ่าวงไงระดับแบบต้นๆของเมืองไทยค่ะพี่น้องอ่าแล้วก็คนต่อไปก็คือโลโก้สราวุธค่ะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็ผู้นี้ก็เป็นอ่าอดีตพระเอกอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกัน
ค่ะ
บอโจกะแช่ออกมาค่ะพี่น้องอ่ะนี่ เพิ่นก็บ่ได้ไปอยู่ไสไกลเด้โชคดีมีชัยนะเด็กๆ พ่อส่งกำลังใจขอให้เฮงๆ ปังๆ โลโก้ก็ได้โพสต์เมื่อสองวันที่แล้ว โลโก้เพชรลำเพลิน ขอบคุณทุกความเมตตา ขอบคุณหมอลำเพชรลำเพลิน ขอบคุณแม่พรพิรดีนี่
โอ้ไปอยู่กับเพชรลำเพลินกะ
ไปอยู่กับเพชรลำเพลิน
อยู่ลำเพลินคือเก่า
ใช่ก็คือเป็นวงอ้ายของบอโจคือเก่า
อ่า ของบอโจ ค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องอ่า แล้วนี่บอโจก็ดีใจปลื้มนี่เพิ่นกะมาโพสต์ใต้คอมเมนต์เพิ่นอยู่ด้วยว่า ศิลปินกะซ้ำปูไตขอบดง โง่โค้งเข้าหากัน วันข้างหน้าอาจสิกลับมาอยู่นำกันได้คือเก่าสำคัญอยู่ไสกะร้องล่ำคือเก่าขอให้ปฏิบัติตัวให้อยู่ในกรอบกฎระเบียบ
ค่ะ
ขอบเขตของการทำงานในครอบครัวองค์กรนั้นๆ และปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่บ่เศร้า ให้เข้ากับยุคกับปัจจุบันสำคัญที่สุดคือกำลังใจให้กันที่อ่ากำลังใจดีๆที่สุดกำลังใจให้กันดีที่สุดอ๋อ
อ่า
เป็นกำลังใจให้กันดีที่สุดค่ะพี่น้อง
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง งานก็คือเงิน แฟนคลับว่า งานคือเงินค่ะ มีเงินทำอีหยังกะได้จ้ารักเด้อจุ๊บจุ๊บบอโจกะว่า มีเงินแล้วย่างไปแก้ผ้าขี่อยู่
ภาคีสี่แยก
ขี่เออขี่อยู่สี่แยกไฟแดงให้เบิ่งแน่ถ้ามีเงินแล้วเฮ็ดหยังก็ได้ อันนี้เป็นแซวแฟนคลับเพิ่นเด้เออ มุกหลายบอโจนะนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ผู้นี้ก็ว่าสาวเนยนี่คือวิสัยทัศน์ของผู้นำที่ดีอย่างบอโจ อยากให้ผู้นำหลายคนมองแบบนี้เป็นตัวอย่างเพิ่นว่าความคิดของบอสโจเนาะก็คือที่เพิ่นอ่าดีใจ
ที่ลูกๆได้มีสังกัดแล้ว
ลูกๆได้มีสังกัด
อนาคตโง่มากเพิ่นก็ยัง
ชัดเจน ยังรับยังต้อนรับคือเก่าแม่นเพราะว่า
ต้อนรับ ต้อนรับเสมอ ค่ะ
คันอ่าลูกๆเพิ่นอยู่ในวงการนี้เนาะวงการหมอลำสืบสาน
หมอลำจั่งใดก็อยู่ในหมอลำคือเก่า
ศิลปะ แม่น
ค่ะ
สืบสานศิลป์ศาสตร์วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาจั่งซี้นะเพิ่นก็ก็บ่ได้ปฏิเสธก็ไปอยู่ที่วงไหนก็แสดงความยินดีนี่แหละค่ะพี่น้องก็คือ
ค่ะ
เอฟ ซี กะก็คือตาสว่าง เอฟ ซี เอฟ ซี สาวน้อยมันฮู้อยู่เด้อ่าว่าอันนี้มันคือความจริงมันบ่แม่นคอนเทนต์อิหยังดอกอ่าเพราะเพราะว่าเพิ่นกะแต่ละปีเขาเข้าใจคนที่มักหมอลำ
ค่ะ ต้องมีการคัดคนออก
แม่นเขาจะดูอ่าเขาก็จะมีทีมบริหารเพิ่นเนาะเพิ่นก็จะเบิ่งว่าผู้ใดจั่งซั้นจั่งซี้อ่าผู้ใดสมควรไปต่อผู้ใดสมควรจะอ่าอยู่ต่อจั่งซี้แหมเพิ่นก็สิเบิ่งด้านพฤติกรรมเนาะ
ค่ะ แต่คือที่มันบอกว่าที่คนบอกว่าเป็นคอนเทนต์ญ้อนว่าเพิ่นบ่มีเหตุผล
อืม อืม อ่าบางคนบ่รู้อ๋อแม่นแม่น
คนถามหาเหตุผลว่า ทำไมเหตุผลที่ปลดสี่คนนี้ออกเนี่ย
อ่า
หาเหตุผลมาสิบอส
หาเหตุผลมา
บอสก็ไม่บอกเหตุผลเพราะว่าบอสบอกว่าเป็นเป็น
บ่อยากบ่อยากขายหมายถึงว่าบ่อยากขายตนแม่นบ่อยากขายลูกๆบ่อยากบอกให้เอ่อศิลปินแต่ละคน
ทางเออบ่อยากขายลูก อ่า
ผมไม่มีหน้าที่ต้องมานั่งชี้แจงนะว่าคนนั้นคนนี้เป็นยังไง ก็คือเข้าใจตรงกันนั่นแหละ คือไม่ได้อยู่ต่อก็คือไม่ได้อยู่ต่อ
ค่ะ แม่น
อืมมันเป็นความตัดสินใจแต่ละวงก็สิมีกฎบ่คือกันเนาะ
เราบ่รู้นำเพิ่นกฎข้างในของเพิ่นลึกๆอีหลีมันคืออิหยังแล้ว
สาวเนยแม่น แม่น
ถ้าออกมาพูดน้องไปต่อยาก
อืมถูก
อ่า
อืมนี่แหละคือผู้นำที่ดี คือหัวหน้าวงที่ดีที่มีคุณภาพยกย่องเลย
แม่นค่ะ
บอสโจนี่เป็นหัวหน้าวงที่อันดับต้นๆของประเทศไทยเลย ที่ให้ให้ทุกอย่าง
ให้จริงๆ
แกให้จริงๆ ให้งาน
ค่ะ
ให้เงิน ให้ให้หลายผู้ใดให้โอกาสนำอืมให้โอกาสสำหรับคนที่คิดว่าเจ้าของตั้งใจว่าสิอยู่จุดจุดนี้จะอยู่กับสาวน้อยจั่งซี้แหมเพิ่นก็สิเบิ่งเด้บ่แม่นว่าเขามาปุ๊บเจ้าต้องเซ็นสัญญาทุกคนบ่แม่น
ให้โอกาส ค่ะ แม่น ไม่
เจ้าต้องเบิ่งพฤติกรรมเจ้าก่อนเบิ่งทุกอย่างก่อน
เบิ่งทุกอย่างพฤติกรรมผู้ลางคนนี่
อืม
เบิ่งเป็นเดือนเป็นปีเป็นหยังจั่งซี้พี่น้องจั่งสิมีการ
แม่น แม่น
สั่วสิมีการคัดมีการเปลี่ยนแปลงจั่งซี้พี่น้อง
อ่า ประมาณนั้นแหละค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เอาเป็นว่าเฮาสองคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ค่อยฝากอ่าเราสองคนเนาะฝากติดตามตอนต่อไปคลิปต่อไป
ค่ะ
<laughs> ว่าจะทำข่าวอะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปแค่นี้เนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ